สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ทำคลิปเกี่ยวกับ What's in my bag ไปที่คลิปที่แล้วนะ เกี่ยวกับพวก Daily Daily life นะครับ ก็คือว่าชีวิตประจำวันผมพกอะไรไปบ้างนะ วันนี้ก็จะเปลี่ยน mood and tone เป็น ไป workout บ้างนะครับ ก็ตามจริงแล้ว workout เนี่ย อุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แน่นมากจริงๆนะ วันนี้ก็เลยเลือกกระเป๋าที่เป็น Louis Vuitton Keepall เป็น กระเป๋าหลักในการไป ออกกำลังกายนะครับ ก็ตามจริงแล้วนะ จริงๆกระเป๋าไปออกกำลังกายเนี่ยผมเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ อยู่ที่ว่าเราไปยังไง ถ้าขับรถไปโอเคก็จะเลือกเป็นใบนี้ แต่ว่าถ้าไปโดย บี ที เอส หรือว่าขี่สกูตเตอร์ไปอะไรเงี้ย ก็จะเป็นพวกกระเป๋าที่ราคาไม่แพงมาก อย่างเช่นพวก Jack Spade หรือว่า backpack อื่นๆนะ เพราะว่ามันไม่ล่อตาล่อใจใครดีนะ ก็วันนี้นะอัดคลิปทั้งทีนะ ก็ขอเลือกเป็นตัว Keepall ละกันอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นเนาะ ซึ่ง Keepall ใบนี้นะ ก็เห็นแบบนี้นะครับ อายุประมาณสองปีแล้วนะ ทุกวันนี้ก็ยัง ชอบแล้วก็พึงพอใจกับมันมาก ไม่เคยคิดที่จะขายหรือว่าเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นเลยนะ ก็ชอบในความที่เป็น Canvas แล้วก็ลาย Damier Graphite ที่มันไม่ present โลโก้มากเกินไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อใหม่ตอนนี้ก็คิดว่าค่อนข้างคิดหนักนะ เพราะว่าราคามันแพงมาก มันแบบจะแสนนึงแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าคงถ้าเปลี่ยนจริงๆก็คงไม่ใช่ Louis Vuitton แล้ว หรืออาจจะเป็นแบรนด์อื่นแล้วอะไรเงี้ยที่มันราคาย่อมเยาลงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่าพกอะไรกันบ้างในหนึ่งวันนะครับอ่ะใบนี้นะครับเป็น Keepall สี่สิบห้า นะครับ ลาย Damier Graphite เป็น Canvas นะครับ ก็ราคาปัจจุบัน เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะ วันที่อัดคลิปนะครับ ตอนนั้นซื้อมาประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ประมาณสองปีกว่า ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ประมาณแบบ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสอง อะไรได้ของราคานะครับ ก็ item แรกที่จะ present วันนี้นะครับ เกี่ยวกับการออกกำลังกาย นั่นก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น กระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำ Prada นะครับ ก็อันนี้เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ซึ่งข้างในนะ ผมก็จะใส่พวกโปรตีนนะครับ เป็นโปรตีนผง เวย์โปรตีน อ่า เอาไว้ไปทานนะครับ ก็ จะใส่หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือ customize เอาเองนะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ได้จากแถมจากโปรตีนอะไรเงี้ย ก็มาตกแต่งเพราะคิดว่ามันในส่วนของขวดน้ำเนี่ยมันค่อนข้างเรียบๆเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่สองที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นหมวกนะ เพราะว่าบางทีเวลาเราไปเงี้ยออกจากบ้านเราไม่ได้เซ็ตผมไปอะไรเงี้ย ก็จะใส่หมวกไปนะครับ หมวกก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะ อันนี้เป็นหมวกของแบรนด์ Lululemon นะครับ ก็ขายอยู่ที่ Central World นะ ก็ราคาค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าในเรื่องของการตัดเย็บอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็สวมใส่สบายนะครับ หมวกเนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ อันแรกเป็นหมวกแคปนะครับ หมวกแคปเขาก็เป็นแบบลักษณะแบบบางๆแบบนี้นะครับ ไม่ไม่มีทรงอะไร มันก็คือมัน flow แล้วก็ ventilate พวกแบบอากาศได้ค่อนข้างดีนะ ของแบรนด์ Lululemon ก็จะเป็นแบรนด์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหมวกสีขาว กับอย่างที่สองก็จะมีที่เป็น visor visor เนี่ยไว้ใส่เวลาเราวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสีดำ ก็มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ต้องปิดอะไรด้านบนมาทำให้แบบมันอากาศมัน flow แล้วก็ถ่ายเทดีเพราะว่าเราวิ่งผมวิ่งกลางแจ้งร้อนๆอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้มันอบที่บริเวณศีรษะมากนักนะครับ อย่างที่สามต่อไปนะก็จะพกน้ำหอมหลังจากที่ไปออกกำลังกายแล้วมีเหงื่อนะครับน้ำก็จะสเปรย์น้ำหอมไปแล้วแต่ โอกาสแต่ละวันนะวันนี้ก็หยิบเป็น Tom Ford Fabulous นะครับ ก็กลิ่นนี้เพิ่งได้มาใหม่นะชอบในส่วนของดีไซน์ของขวดด้วยที่มันไม่เหมือน Private Brand ตัวอื่นที่จะเป็นขวดแก้วใสๆแต่นี้มันจะเป็นแบบขวดสี matte ด้านๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น Tom Ford Fabulous นะครับกลิ่นก็จริงผมรีวิวน้ำหอมไม่ค่อยเป็นนะ แต่อันไหนที่มันรู้สึกหอมก็คือชอบก็คือใช่นะกลิ่นนี้ติดทนมากนะครับฉีดตั้งแต่เช้ายันเย็นหรือขนาดแบบซักเสื้อปกติผมซักเองอะนะขนาดแช่อยู่ในกระมังแล้วนะมันยังแบบมีกลิ่นฟุ้งออกมาเลยนะครับ อันนี้ Tom Ford Fabulous นะครับขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่วันถ้าวันไหน mood and tone อื่นก็จะเปลี่ยนน้ำหอมไปเรื่อยๆนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น Tom Ford เป็นหลักนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะเป็น cosmetic pouch นะครับก็เอาไว้แบบเติมนู่นเติมนี่ระหว่างวันหรือว่าหลังจากแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็อันนี้เคยรีวิวในส่วนของกระเป๋าที่เป็น Daily Daily Life อยู่แล้วก็จะเป็นชุดเดิมนะครับ ถัดไปนะครับก็ อันนี้รีวิวสเปซสปาเลยนะ ก็แล้วแต่หยิบอะไรได้ก็คือจะพูดนะครับอันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดนะครับครีมกันแดดของคลินิกชื่อว่าคลินิก เอส พี เอฟ ห้าสิบ ยู วี เอ ยู วี บี นะครับซึ่ง ถามว่าทำไมต้องเป็นครีมกันแดดยี่ห้อนี้นะส่วนตัวแล้วเคยใช้แบรนด์อื่นหรือว่าที่ราคามันถูกกว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าของคลินิกอันเนี้ยครับมันจะดีตรงที่ว่า อ่าตัวครีมเขาอ่ะมัน ไม่ค่อยเหนอะหนะมากและที่สำคัญเพื่อนๆเคยใช่ไหมสมมติแบบเราขับรถอย่างเงี้ยแล้วทาถ้าเกิดแขนเราไปพิงกับพวกแผงในรถที่เป็นอย่างเช่นสีดำอะไรเงี้ยมันจะเห็นเป็นสีขาวๆติดอยู่บนแผงค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวเนี้ยมันทาแล้วมันซึมมันจะไม่เห็นเป็นคราบขาวๆเพราะฉะนั้นบนแผงรถจะไม่มีสีพวกแบบสีอย่างเงี้ยตกใส่นะก็เลยเป็นข้อดีแต่ว่าค่าตัวเขาค่อนข้างสูงหน่อยอยู่ที่หลอดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับก็ขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับตัวนี้ ก็ จริงๆอีกอย่างนึงที่ซื้อเพราะว่าเป็นคนชอบสีเหลืองเกิดวันจันทร์ก็เลยคิดว่าแบบสีมันแบบดูน่ารักแล้วก็ดูสดใสดีนะก็เลยซื้อมาด้วยนะครับ ถัดไปถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าออกกำลังกายก็คือเป็นคีย์หลักนะครับทุกครั้งที่ไปออกกำลังกายผมก็จะใส่ในส่วนส่วนที่เป็น bag organizer แบบนี้นะ อันนี้เป็นของมูจินะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ จำไม่ผิดสองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบประมาณเนี้ยนะเป็นไซส์ M นะครับมีอยู่สอง สองชั้นด้วยกันนะ ชั้นบนนะก็จะใส่พวกแบบที่เป็นเสื้อออกกำลังกายนะครับแล้วก็ พวก Apple Watch อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็น Apple Watch Series เจ็ด นะ แบตหมดเดี๋ยวต้องไปชาร์จหน่อยนะครับ ก็ใช้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าแบตหมดไปเร็วนิดนึงนะ อ่า แบบถ้าไม่ใช้อย่างเงี้ยก็คือต้อง ปิดเครื่องแล้วค่อยแบบใช้เปิดเฉพาะใช้อย่างเดียวนะ ก็นี้ก็สองปีแล้วยังใช้โอเคอยู่ ถัดไปก็จะเป็นเสื้อออกกำลังกายนะครับ ก็อันนี้เป็นเสื้อของแบรนด์ Lululemon เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไซส์ M ที่ผมใส่นะครับ ก็ หอมนะ เพราะว่าซักเองแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเองนะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณราวๆ สอง สองสามพันบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลอง ไปเลือกดูที่ช็อปได้นะครับ ข้อดีของเขาคือพวกตะเข็บหรือว่า ตัว รอยต่ออะไรเงี้ยเราจะไม่รู้สึกเวลาเราใส่เลย แล้วก็เสื้อมันค่อนข้าง flow ในเรื่องของอากาศได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้สึก อับอะไรเงี้ยเวลาเราออกเหงื่อเยอะจะไม่รู้สึกเสื้อเปียกอะไรเลย มันจะแบบซึมซับไปอยู่ในเสื้อเลยอะไรเงี้ย ต่อไปกางเกงนะครับ เกงกำลังกายนี่ก็เป็นเกงเกงของยี่ห้อ เอ แอล โอ นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย บาท ช็อปมีอยู่ที่ M Quartier อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ลองดูได้นี้เป็นเกงเจ็ดนิ้วนะครับ ก็ไว้ใส่วิ่งหรือว่าใส่เล่นยิมอะไรเงี้ยครับ เป็นคนที่ ไม่ชอบใส่ ขายาวเพราะรู้สึกแบบมันร้อน แล้วก็ เทอะทะอะไรเงี้ย เป็นคนที่ชอบใส่ขาสั้นมากกว่านะครับ ก็หมดแล้วสำหรับชั้นแรกนะครับ ถัดไปนะก็จะเป็นชั้นที่สอง ชั้นที่สองเนี่ยจะไว้ใส่พวก accessory บางอย่างที่ต้องพกไปนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นถุง ถุงไนลอนเอาไว้ใส่พวกเสื้อผ้าที่มันเปียกไม่ให้ปนกับเสื้อผ้าแห้งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของ อีเกีย นะครับ เก้าบาทง่ายๆนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็น belt นะครับ ไว้เวลาเราวิ่งนะครับ นี่ก็เป็นของ Lululemon Lululemon จะจะเมินละ Lululemon เช่นเดียวกันนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เอาไว้เวลาแบบเราใส่โทรศัพท์ด้านหน้าอะไรเงี้ย แล้วเราก็วิ่งไปด้วยด้วยไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะเป็นคนที่แบบไม่ชอบ <coughs> แบบใส่ ถือมือถือแล้วก็วิ่งมันทำให้รู้สึกแบบ มือมันแบบหนัก แล้วก็แบบ มันเสี่ยงจะหล่นได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบต้องใส่กระเป๋าอะไรเงี้ย ก็เวลาวิ่งก็จะมี accessory แบบเต็มตัวเลยอะไรเงี้ย ต่อไปอย่างหนึ่งก็จะเป็น headband ของ Burberry นะครับ headband Burberry เนี่ยก็เคย ซื้อมานะ อันนี้ราคาไม่ค่อยแพงมากนะ ก็เอาไว้ใส่สมมุติเราเล่นเทนนิสหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแทนหมวก visor แต่หมวก visor มันจะมีแบบปีกด้านหน้าอะไรเงี้ย ถ้าใส่นี้มันก็รู้สึกแบบสบายตา มันไม่มีอะไรมาบังข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็เอาไว้ใส่เวลาตีเทนนิสหรือว่าทำอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ ที่แบบไม่อยากให้ผมมันแบบ ตกลงมาบนหน้าผากเรานะ อันนี้ก็อยู่ประมาณ จำไม่ผิด สี่พัน บาทมั้งครับ ของ Burberry อันนี้นะ ถัดไปนะครับ item สุดท้ายที่จะพกก็คือถุงมือเล่นจิมนะครับ ก็นี้เป็นของเจสันธรรมดานะครับ ก็ราคาประมาณน่าจะประมาณแปด แปดร้อยบาทมั้งครับ นี่เป็นแบบหุ้มข้ออะไรเงี้ย พอดีว่านี้ เป็นของขวัญที่เพื่อนให้มาก็เลยได้ฟรีไปนะครับ ก็ใส่ดีนะ ใส่ค่อนข้างทนยังไม่ขาดอะไรเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ก็ อันนี้เป็นหมดสำหรับในส่วนของตัวเสื้อผ้านะ ถัดไปนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจาก ออกกำลังกายแล้วเราก็จะต้องอาบน้ำใช่ไหมครับ เราก็จะพกในส่วนของพวกสบู่อาบน้ำบ้างบางอย่างนะ อันนี้ก็จะเป็น cosmetic pouch ของ Longchamp นะครับ ราคาน่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ บวกลบประมาณนี้นะ ก็ข้างในนะครับก็จะพกอันดับแรกก็คือ ถ้าวันไหน เราแบบว่า แบบมีทาแป้งหรือว่าครีมกันแดดก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เราก็จะต้องเช็ดหน้าด้วยตัวพวกแบบ wiping wiper อะไรเงี้ยของอันนี้เป็นของ Artistry นะครับ เป็นพวกผ้าเช็ดเครื่องสำอางอะไรเงี้ย ก็คือมันสะดวกที่ว่าไม่ต้องแบบเอาครีมมานั่งถูแล้วก็น้ำมานั่งล้างก็แค่เช็ดเช็ดแล้วก็สะดวกพกพาไปได้ทุกๆที่อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทประมาณนี้นะครับหนึ่งห่อมีสามสิบชิ้น ถัดไปก็จะเป็น สบู่ปกติสบู่อาบน้ำหรือว่าแชมพูสระผมก็จะใช้ของที่คลับอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้พกเองนะครับ แต่ก็จะมีในส่วนของสบู่ล้างหน้านะ อันนี้เป็นของ Aesop นะครับ Aesop ก็เป็นของ Into My Facial Cleanser นะครับ ก็จะเป็นขวดแบ่ง ซึ่งข้อดีคือมันเล็ก แต่ข้อเสียคือต้องมานั่งแบบเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นขวดแก้วบางทีก็ เสี่ยงแบบบางทีร่วงอะไรเงี้ยมันอาจจะแตกได้ ก็จริงๆเวลาใช้ยิมก็ไม่ควรที่จะใช้ขวดแก้วอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสก็จะเปลี่ยน ถัดไปนะครับก็จะเป็นเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่ได้พก conditioner ไปนะ ก็จะพกในส่วนของ leave-in conditioner นะครับ ก็คือมันจะคล้ายๆกับ ครีมนวดแหละ แต่ว่า เราใช้ มันไม่ต้องล้างออก ก็คือว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จผมหมาดๆอะไรเนี้ยก็คือฉีดไปที่ผม แล้วก็ไดร์นะครับ พอไดร์เสร็จมันก็จะมีความแบบหนืดนิดนึง โดยเฉพาะหลังเวลาเราแบบว่ายน้ำพวกมีคลอรีนอะไรเงี้ยจะทำให้ผมเสียผมแห้ง ไอ้ตัวนี้ก็เหมาะที่จะมาใช้นะความจริงอันเนี้ยมันซื้อใน Sephora ผมไม่มั่นใจว่ามันคือแบรนด์อ่านว่าอะไร O U A I มันอ่านว่า อุ้ยเหรอ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ อืม ไม่ไม่มั่นใจว่าคือแบรนด์ที่อ่านยี่ห้ออะไร แต่ก็ไม่กล้าอ่านนะครับ ก็บอกว่า O U A I แล้วกันประมาณนี้ อุยหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็น body lotion นิดหน่อยนะ ก็ยี่ห้อเดียวกันนะ พอดีวันนี้ได้แถมมาจากตอนที่ซื้อ Sephora นะครับ ก็ ยิ่งบางทีช่วงหน้าหนาวหรือบางทีอาบด้วยน้ำอุ่นอะไรเงี้ย ผิวมันจะแห้ง ก็จะทา body lotion แบบปกปิดอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ เป็นไงของเยอะไหมครับ ก็คิดว่าไม่ไม่น่าเยอะเท่าไหร่เนาะแบบ น่าจะคนทั่วๆไปเขาก็พกกันอะไรเงี้ย ต่อไปหลังจากอาบน้ำแล้วนะ ก็จะมาต่อกันที่แบบการแต่งหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งปกติก็จะเป็นคนทาครีมบำรุงอะไรเงี้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ที่พกไปก็จะเป็นพวก mini size หรือว่าพกพาได้ อันนี้เป็น cosmetic pouch ของมงบลังนะครับ น่าจะเคยรีวิวไปแล้วในส่วนของที่มีการเปรียบเทียบกับหลายๆรุ่นอะไรเงี้ยนะ ค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ อันนี้ซื้อจาก King Power มันไม่แพงเท่าไหร่น่าประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน อะไรเงี้ยนะครับ เป็นสีเขียวกากีนะ ข้างในพกอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว moisturizer นี้เป็นของ Tom Ford for Men นะครับ เป็นตัว moisturizer oil free อันนี้เป็นรุ่นที่มัน discon ไปแล้วนะ อยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ก็ใช้ดีนะ มันแบบ ไม่มีความเป็นน้ำมันเลยนะ คือมันทาไปแล้วมันก็ซึมสู่ผิวไปเลยปกตินะครับ วางไว้ข้างหน้า ถัดไปนะ ก็จะเป็น ในส่วนของ อ่า ไม่สิ ถ้าจริงเราเรียงแล้ว เราต้องทากับพวกน้ำตบอะไรก่อนใช่ไหม มันก็จะเป็นในส่วนของ Tom Ford Research ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Intensive Treatment Lotion นะ เป็นน้ำตบที่มันจะมีเนื้อเข้มข้นกว่า ตัว เอส เค ทู นิดนึงนะ มันจะให้ความแบบ moist แล้วก็ชุ่มชื่นมากกว่า ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของครีมกันแดดนะ ครีมกันแดดอันนี้เป็นของ Q นะครับ Q Ultra Light Daily ยู วี Defense เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ขนาด หกสิบ มิลนะ something แล้วเนี้ย เป็นของที่ชอบมากนะ เป็นครีมกันแดดที่หาหลายๆแบรนด์แล้วไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่จะเหมือนของ Q ก็คือว่าส่วนตัวเราเป็นคนผิวมัน ก็เลยจะต้องหาครีมกันแดดที่มันแบบซึมกับผิวแบบไม่เป็นเนื้อข้นๆ หรือว่า ไม่ได้เป็นเนื้อแบบแบบที่ทาไปแล้วแบบมันรู้สึกระคายเคืองกับตา เพื่อนๆอาจจะเคยแบบเคยเคยลองนะแบบบางทีทาแล้วมันรู้สึกแบบเคืองๆตาจะร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ซึ่งตัวเนี้ย มันไม่เป็นนะครับ ก็คือมันจะซึมสู่ผิวแล้วก็มีแบบกลิ่นหอมๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะราคาประมาณแบบ สองพัน ถึงไหมจำไม่ได้ประมาณ ประมาณ สองพัน กว่าบาทมั้ง เพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่อะไรเงี้ย แต่ว่าใช้ได้นานอยู่นะครับ ใช้ทุกวันเลย ถัดไปนะจริงแล้วจริงอันเนี้ยมันคือ ตัวที่เราต้องเปิดก่อนเนี่ยเขาว่ามันเป็นเป็นตัว deodorant เป็นของ Bleu de Chanel นะครับ ก็เป็นของ Line Chanel คือน้ำหอมของ Chanel เนี่ย ไม่เคยมีเลย แต่ว่า เป็นคนที่เลือกใช้ของ Chanel อันนี้นะ มันเป็น deodorant ที่เป็นสติ๊กแห้งๆแบบนี้นะครับ ก็คือทาไปแล้วมันไม่เปียกนะ แล้วก็ มีกลิ่นหอม มันจะหอมเหมือน น้ำหอมนิดนึงเหมือนกับว่าคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วมันก็จริงๆแล้วอะถ้าไม่ใช่น้ำหอมอะมันคือเอาเรื่องอยู่นะคือแบบมันจะแบบได้กลิ่นเหมือนคนแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จ fresh fresh สะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันเลย แล้วก็ที่ดีคือมันไม่มีแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้เป็นคราบเหลืองบริเวณแบบใต้รักแร้อะไรเงี้ยซึ่งมันแบบดีมากนะแล้วก็อย่างหนึ่งผมเคยใช้ของ Hermes มาแล้วนะคือไม่มีแบรนด์ไหนที่ฝามันจะทนเท่ากับของ Chanel เลยคือแบบปกติฝาพวกเนี้ย เราบิดไปบิดมาทุกๆวันอะไรเงี้ยฝามันจะแตกก่อนอันดับแรกแต่ว่าของ Chanel เนี่ยมันยังทนก็คือมันไม่แตกนะของ Hermes มันแบบยังแตกอยู่ ซึ่งไม่ดีนะครับแต่เนี้ยดี ราคาอยู่ที่ประมาณน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบวกๆประมาณนี้นะครับ ไม่มีที่วาง ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ หมดนะครับก็จะเป็นพวกสเปรย์แต่งผมนิดนึงนะนี้เป็นแบ่งใส่จากขวดมูจิแล้วก็ ในส่วนของโปรเมดนะครับอันนี้เป็นของ Uppercut นะครับก็จะเป็นอันเล็กๆเอาไว้ลูบผมแบบไม่ให้ผมมันชี้ฟูหลังจากที่จัดทรงอะไรเงี้ย แล้วก็มี backup เป็นพวกน้ำหอมเล็กๆน้อยๆแบบจากที่เขาแถมมา อันนี้เป็นหลุยส์กับชาแนลเผื่อแบบลืมขวดใหญ่พกมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแป้งฝุ่นนะครับเพราะว่าบางทีเป็นคนหน้ามันก็เลยจะต้องแบบโปะแป้งฝุ่นนิดนึงนะอันนี้เป็น translucent อ่าสีเขาเรียกอะไร honey นะครับเป็นของ Laura Mercier นะครับก็เป็นขวดเล็กเอ้ยเป็นตลับเล็กที่แบบผมชอบมากแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากด้วยมั้งเพราะว่าถ้าตลับใหญ่มันพกพาลำบากแล้วก็เกะกะที่อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไปหาพวกแบบตัวพัฟอะ เอาไว้แตะบนหน้าอะไรเงี้ยแบบไซส์เล็กๆก็น่าจะมีขายแล้วแบบ มูจิมั้งถ้าทำไม่จะไม่ผิดอะไรเงี้ยนะแบบเป็นไซส์เล็กๆก็ลองดูได้นะ ประมาณนี้ <coughs> โทษทีครับ นอกจากนี้นะก็จะมีหวีที่พกพาไปเพราะว่าเป็นคนไม่กล้าใช้หวีส่วนรวมที่คลับอะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นหวีของ Goody นะครับราคาประมาณสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้นะเป็นหวีไซส์เล็กน่ารักพกพาง่ายอะไรเงี้ยซึ่งจริงทิปสำหรับการเลือกหวีนะผมว่าเวลาเลือกหวีอ่ะอย่าเลือกหวีที่มันมีแบบตุ่มๆข้างบนเลยผมว่ามันหลุดง่ายอ่ะแล้วก็ถ้ามันหลุดทีใช่ไหมเวลาเราหวีอ่ะมันยิ่งขูดหัวทำให้แบบยิ่ง เจ็บเข้าไปอีกวิธีเลือกผมว่าเลือกที่เป็นแบบหัวตรงๆธรรมดานี่แหละใช้ทนแล้วก็ไม่เจ็บหัวดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่เป็น ของที่จำเป็นนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกระเป๋าสตางค์หรือว่าแว่นกันแดดอะไรอย่างเงี้ยที่พกพาไปเพราะว่า อันนี้จะซื้อของมูจินะเป็น bag organizer อย่างหนึ่งก็คือของที่จำเป็นขาดไม่ได้ผมก็จะแบ่งใส่ ตัวนี้ทีเดียวเลยเวลาเราไปไหนหรือเปลี่ยนกระเป๋าก็คือจะยกทั้งเซตนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะว่าพกอะไรบ้างในคลิปที่เป็น Daily life อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ หมดแล้วแหละก็จะมี หูฟังนิดนึงนะครับ หูฟังของ AirPods นะครับ แล้วก็นิดนึงก็จะมีพวกกระเป๋า pouch แบ่งอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่ถ้าสมมติพกกระเป๋าใบใหญ่แล้วแบบบางทีไปพวก grocery อะไรเงี้ย ก็จะแบบแบ่งเฉพาะกระเป๋าที่จำเป็นเท่านั้น พวกกระเป๋าตังค์บัตรจอดรถ กุญแจ รถอะไรเงี้ย ใส่ใบเล็กแล้วก็ถือไปจะได้สะดวกดีประมาณนี้ไม่เกะกะนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ What's in my bag ของผมก็ มีประมาณเท่านี้ในเวอร์ชั่นที่ไปออกกำลังกายนะครับ ถ้าเกิด อย่างอื่นที่มันไม่อยู่ในกระเป๋าก็จะไปอยู่นอกกระเป๋าอย่างเช่นแบบ ไม้เทนนิสอะไรต่างๆ ไม้แบตอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องทำเนาะ เดี๋ยวค่อยไปลองทำ What's in my car ละกัน เดี๋ยวจะลองดูนะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะสร้างความเพลิดเพลินกับเพื่อนๆได้บ้าง แล้วก็บางอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อไอเทมการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุง หรือว่าพวกกระเป๋าแบ่งอะไรนู่นนี่นั่นก็ลองหาดูกันได้นะ ก็เพื่อความเพลิดเพลิน ยังไงแล้วก็เดี๋ยวขอ จบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ลองติดตามชมความไร้สาระของ SAMONSEI ไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ